ซื้อมาแม่ไปกินไม่เข้าเลย แต่มันได้เขาใช่ไหม
ต้องอังเอก
ท่านก็เลยลบ
พ่อป๋าพาหนูมาที่ไหนเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
อายุ60ขึ้นไปไม่ต้องนับนะคนที่ยังไม่ถึงค่ะ
ครับ สองเหล็ก
อ่ะผู้ใหญ่2คน
ครับ
110 บาทค่ะ เดี๋ยวเวลาค่อยเก็บเด็ก นี่มองไม่เห็น อย่าลงรถนะ
ขอบคุณครับได้ยินไหม
ห้ามลงรถนะ
ขอบคุณครับ
ป้าป๋าพาหนูมาไหนเนี่ย
เขาใหญ่
ล้างรถดีๆเด้อ
เออช้าง
ไหนช้าง
ไก่
ค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับผม เราจะขึ้นไปดูบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะครับผม
กว้างแห้งอีหลี
ไปกันเลย
เขาสมชื่อว่าเขาใหญ่
โคราชนี่กว้างแห้งอีหลีไปหอดหอด
ขึ้นมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับฝั่งนครราชสีมาครับ มา ที่จุดชมวิวนะครับ ทำไมหนูไม่เดินเอาอะครับ
ข้ามถนนไม่ได้
ระวังตกนะ
เป็นปากกันเนาะ
แม่เพิ่นถ่ายรูป แม่เพิ่นถ่ายรูป ยับมาพี่
คือได้ผมจัดงานนี่แต่ว่ามันขึ้นเนาะ ค่าที่เดี๋ยวร้ายอยู่ได้บ่ เป็นหมื่นเลยบ่
ป่วย
อ้าวทำไมไม่เห็นหนู
ทำไมไม่เห็น
ไปดูข้างๆก็ไม่เห็นแล้ว กูเห็นอยู่เนี่ย
หนูถ่ายรูปคนสิ โอเคถามทุกคนทุกคนกินข้าวกับอะไรถามหนูก็ทำอย่างนี้สิ
ทุกคนกินข้าวกับอะไร
ไม่ได้ยิน
ข้าวราดแกงครับ
อร่อยไหมถาม
เดี๋ยวมันตกแตก
ป๋า
แล้วบางเรียนอยู่เดียว
วางลิงไปเตะ
อ่านหนังสือเหรอเรื่องอะไร
อุ๊ยทำไมตาใหญ่
อ้าว
โอ้โหตาใหญ่เลย
แต่แบบตำบัน เราตั้ง
ตอนนี้เราดู
หัวเราะตัวเอง
น้องเธอกินอะไรครับ
กินฮอทดอก
อร่อยไหมครับ
อร่อย ให้หนูถ่ายรูปคนก่อน
เดี๋ยวค่อยเก็บก่อน
ตำมูจะบาทค่ะ
ขึ้นไปของมันของท่องเที่ยวของบนของที่จะคว้างกันเช่ากับด้วยแบบนั้น
เขาประมูลเหรอกันนะ
จริง
ของหลวง
น้ำอันน้ำหนูเหรอ
น้ำปลาป่า
น้ำมันเหรอ
น้ำหนูค่ะ
ปูทะเลกันนะ
อันนี้เหรอ
เอาเลยค่ะ
ป้าป๋าดูนี่
อะไรกับลูก
เดี๋ยว
สมกับสมพัก
เอาคนให้ผม
ต้องว่า
เริ่ม
ลองดูบ่
เริ่มรส
แล้วมันก็สิเป็นอีกแบบนึงอ่ะ
เอาอันตักมาคนใส่กินเองลองมา แบบบ่ต้องคนร่วมนะ
กินปูทะเลกัน
ขึ้นไปถึงมัน
มันมีหนูอีกแล้ว
ใจอยู่
มันมีหนูอีกแล้ว
เพราะว่าประแดกมันติดตัดกัน
อะไรนะหนู
อีกแล้ว
อันนี้มันจะหวานแต่เหนียวเข้ม
มันมีหนูอีกแล้ว
ย่าก็อิ่มแล้ว
มันมีหนูอีกแล้วนะ
ค่ะ รีวิวหน่อยไหมไม่แกะให้ รีวิวสิ รีวิวแต่ก็
มันคือ
มันคืออะไรคะมันคืออะไรคะ
ไอติม
ไอติมอะไร
อร่อยไหม
มันเป็นยังไงคะไอติมเนี่ย
บอกทุกคนที่ว่ามันคืออะไร นี่คือไอติมอะไรอ่ะ
ไอติมลิลลี่
นี่เหรอคะ
เรียกกินอยู่บ้านไหนบ้านมา
แสดงว่าสิมาน้ำเลยซอไปเป็นสองห้องมันบ่คะ สองหลัง เป็นหลังบ่คะหรือเป็นห้อง
หลังละห้อง
เป็นไอติมเจลลี่นะ
เป็นเหรียญหนึ่งได้ป่ะ
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวนะก็ยังข้าง
ฝามันเนี่ย
เต็มเลย
สุภาพบ้านกันด้วยที่เพื่อน
เขาเก็บไปเขาไปเก็บ
แม่พลอย
เก็บของเก็บ ที่เป็นไป
รอ ค่ะ
ที่ไม่หน่อยเก็บ ที่ไม่หน่อย
บอเข้าไปเขาเอาเก็บไปไว้
เพราะว่าเห็นเขาแจก เขาแจก
เขาจะตอนล่างเขาล่างร่วมแล้วเขาจะแยก
มากเลยค่ะเพื่อน
พูดแรงๆ
พูดยังไง
อร่อยมากเลยค่ะเพื่อน
นี่คลองหวานกิน
เพราะว่า
ไอติมตักมา
ว่า
นี่
กินแกง
ไปใส่แบบ
ไม่ว่ากินแม่เห็น
ของหวาน
แม่เห็นเขากิน
เอาหนีใส่แบบน้องชอบกินไม่หมด
เอาถุงไว้แม่ไว้ใส่
ที่เมื่อนี้ ที่ว่าเธอ คำคือบ่สั่งแต่กลับเขาเจ้ามากิน เขาจะกินทั้งนั้น
เอาเพิ่นมาขายตะกับ
ขายเอาแบบเป็นครับ
น้ำน้ำน้ำ น้ำ
ลืมป๊าป๊าทำไมไม่เอาก่อน
นั่งอยู่เนี่ยโอ้ยจะหมดแล้วไอติมสตรอเบอรี่เหรอ ใช่ไหมสตรอเบอรี่เหรอ มีคนกินไอติมอยู่ในกล้อง คนกินไอติมอยู่ในกล้อง
เขาฝากไปซื้ออะไร
เดี๋ยวเราจะเข้าไปปั๊มสมุด เดินทางอุทยานกันนะครับ ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะครับ สมุดเดินทางที่เขาใหญ่เขาให้ปั๊มเองเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาปั๊มสมุดกันนะครับ โอเคครับปั๊มสมุดเดินทางเสร็จแล้วนะครับผม ไปกันต่อครับ เรามาถึงน้ำตกเหวสุวัสด์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลงไปดูน้ำตกกันนะครับ
ใช่ลงกับทางนี่แหละครับดูดิ ลงกับทางอ่ะ
ผมลงมาถึงน้ำตกเหวสุวัสด์ด้านล่างแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เราจะเข้าไปถ่ายรูปในถ้ำกันนะครับ ลงมาน้ำตกเหวสุวัตเสร็จแล้วเราจะกลับกันเลยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย